สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ วันนี้พามาดูลูกนกสองตัวสองสายนะคะ ที่เลี้ยงไว้ในห้องที่นอนนะ ต้องบอกว่าเป็นลูกตัวแรกของเจ้าบีทุกคนจำได้ไหม ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือลูกนกสาย
หลิวตัน
หลิวตันแม่กำไลทองนะคะ
ใช่
แต่เป็นลูกตัวที่สามปะใช่ไหม
ใช่ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามของสายแม่กำไลนะคะวันนี้
แต่ตัว ตัวที่สอง
เสียงออกแล้ว
ตัวที่สองเขาเรียกอะไรนะตัวที่สอง
เอ้ย เช็คแล้ว
ตัวที่สองเปิดเสียงแล้วนะครับเปิดเสียงแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ ตัวไหนฝั่งไหนอะไรยังไงพี่อ้วน
ปอกขาสีฟ้าคือลูกหลิวตัน
ไม่ ตะกร้าสีอะไร
ลูก
ถาดอะถา
เจ้าบีอยู่สีเขียว
ดสีเขียวจะโวกเวกใช่ไหม
เจ้าโวยวาย
โวยวายแล้วฝั่งนู้นหลิวตันแม่กำไลจะโวกเวกนะคะ
ก็โวกเวกกับโวยวายตัวนี้
สายหลิวตันแม่กำไลลูกตัวที่สามของสายหลิวตันนะชื่อเจ้าโวกเวกตัวนี้คือต้องพูดว่าไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเลี้ยงในห้องนอนนะทุกคนแต่คือว่าเขาออกพร้อมกันออกไล่ๆกันก็เลยเอามาเลี้ยงด้วยกันดีกว่านะคะ
แล้วก็จิกกัน ตอนแรกเขาอยู่
<laughs> แล้วเขาตอนแรกเขาอยู่กรงเดียวกันแล้วเขาก็จิกกันก็เลยต้องแยกกรงนะคะถาดสีน้ำเงินนะคะ ชื่อเจ้าโวกเวก
ปอกขาสีฟ้า
บอกขาสีฟ้ายังไม่ออกเสียงนะ น้องเพิ่งอายุยังไม่3 เดือนได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง3 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราก็อยากจะแบบเอามาผูกขาบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน อันนี้สายเจ้าบีลูกตัวแรกของสายเลยนะคะ เสียงเจ้าบีมีให้ฟังอยู่เนาะเดี๋ยวเจ้าโวกเวกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเสียงพี่แปะไว้ให้ฟังนะคะ สายหลิวตันแม่กำไลนะ เดี๋ยวจะเอาเสียงพี่ตัวที่สองแปะไว้ให้ฟังนะ จะได้เป็นไกด์คร่าวๆได้ว่าพี่เขาเสียงประมาณนี้เขาจะต้องเสียงประมาณไหนนะคะ อันนี้เจ้าโวกเวกนะ สายหลิวตันแม่กำไล ต่อไปก็คือเจ้าบี สายเจ้าบีนะคะ เจ้าบีคือสายเทพนม แต่ตัวเจ้าบีเองอะไม่ยกปีก แล้วเขาเป็นนกต่อของพี่อ้วนนะคะ ตัวนี้ชื่อเจ้าโวยวายนะคะ เป็นลูกตัวแรกของสายเจ้าบี เดี๋ยวเอาเสียงพ่อแปะไว้ให้ฟังนะ
เป็นสายเทพนมคูอ่าง
เป็นสายเทพนมคูอ่าง ตอนนี้เป็นลูกตัวแรกของเขา เราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ เอาออกมาตากแดดทั้งคู่เลย เริ่มปล่อยเสียงแล้วเนาะ เมื่อวานโวกเวกหรือโวยวายที่ร้อง
โวยวายขัน
โวยวายเริ่มขันแล้ว
ขันโกกขันโกกครับเสียงยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวรอดูกันอีกที เดี๋ยวแปะทั้งเสียงพี่และเสียงพ่อไว้ให้ฟังเนาะ ทั้งสองสาย เป็นตัวที่อายุน้อยแล้วตั้งชื่อแล้ว ใช่ปะ
ใช่ ตั้งชื่อตอนจริง ลูกเจ้าบีตั้งชื่อตั้งแต่เราทำคลิปตอนนั้นคือขนยั่งไม่เต็มเลย
ใช ตั้งชื่อแล้วเรียบร้อย
นะครับก็
โอเค เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวถ่ายลักษณะตัวใกล้ๆให้ดู เดี๋ยวให้เขาอาบแดดให้เสร็จก่อน
ใช่
โอเค ก็ถ่ายไว้ว่าสายหลิวตันแม่กำไลก็มีลูกตัวที่3ที่4ออกมาแล้วนะคะ ของเจ้าโวกเวกนะ โวกเวกนะ ทุกคน แล้วก็โวยวายเนี่ยเป็นลูกตัวแรก น้องอะมีแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้ววันนี้พี่อ้วนจะเปิดแบ่ง แต่ยังไม่รู้ว่าสายไหนอะไรยังไง แต่สายหลิวตันนะคงไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นนะทุกคน สองตัวนี้คือจะยังไงคะ ผูกขาใช่ไหม
ยังไม่รู้เลยสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนเนาะนี่สายริวตันจะตัวป้อมๆ สายเจ้าบีจะตัวเล็กๆยาวๆ สายเจ้าบีสายเจ้าบีเจ้าบีสายเจ้าบีพ่อเจ้าบีเป็นเทพนม ใช่ไหมเทพนมคูอ่างพ่อที่เจ้าบีเป็นเทพนมคูอ่าง มาเป็นเจ้าบีเจ้าบีก็ได้สองกุก
คูอ่าง
เต็ม คูอ่างเป็นบางอารมณ์มาแต่ไม่ยก แล้วเจ้าบีเอามาผสมกับตัวเมียที่เป็นป่าร้อย เป็นสองแก้มสามคูอ่างเป็นบางอารมณ์ ก็เป็นคู่เกิดกับชินจัง ก็ได้มาเป็นตัวนี้ ซึ่ง
ตัวแรก
เป็นตัวแรกและความมหัศจรรย์ก็คือถ้าติดพ่อหรือติดปู่ก็อาจจะเป็นเทพนมก็ได้ หรือคู่อ่างก็ได้ แต่ถ้าติดแม่ก็อาจจะเป็นสามกุกคู่อ่างก็ได้
อ๋อ
นี่คือความมหัศจรรย์ของสายนี้
ก็คือสายเจ้าบีก็คือยังไม่ได้แบ่ง
ตัวนี้ยังไม่แบ่งครับ ตัวนี้แบ่งแต่รอรุ่นน้องแบ่งแน่นอน ส่วนสายเทพนม เอ้ย ส่วนสายริวตัน ลุ้นอะไรได้มั่ง ไม่ได้เลยนอกจากริวตัน
<laughs>
เพราะว่าตัวเมีย
พ่อก็หลิวตันแม่ก็หลิวตัน
พ่อก็ริวตันแม่ก็ริวตันป่าร้อยทั้งคู่
โอเค
นะครับ ลูกร้อยนะครับ
วันนี้พามาแนะนำลูกสายเจ้าบีกับลูกหลิวตันแม่กำไลอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ
เรา ใช่
เพราะว่ามีพี่ๆถามว่าหลิวตันแม่กำไลทำไมถึงยังไม่แบ่ง
ก็
เราก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่า
แบ่ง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 
ณตอนนี้ยังเอาเหรอ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งครับ แบ่งแน่นอน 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 คือจากใจอยากจะรอเช็คให้ชัวร์ คือรอเช็คให้ชัวร์เลยว่าเราได้ยินเสียงแล้วว่าเอ้ย ตอนนี้เขาตันอยู่นะ คุณก็เอาไปลุ้นได้ อย่างน้อยก็ 70% ตันกับเราแล้ว
ก็เอามาแนะนำให้ฟังว่าเขายังมีน้องๆอีกนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ เปิดแบ่งทุกสายแน่นอนครับ แต่ก็คือว่าอย่างสายเจ้าบีเนี่ยขอเก็บตัวนี้ไว้ครับ รุ่นน้องออกแล้ว เดี๋ยวถ้ากินอาหารได้แล้วแบ่งแน่นอน
แบ่งรุ่นน้องโอเค
โอเค รู้เรื่อง ไป
ก็สายของเรายังมีอีกหลายสาย
ครับมี
แบ่งก็มีอีกหลายแบ่งโอเค
ใช่
ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ แดดร้อนและเอาเข้าบ้าน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เอ้า เอ้า
ดุนะ
ตัวเขาป้อมๆนะทุกคนนะ
ลุ้นอ่ะลุ้นทุกคำที่มันขันนะ อุ้ย กลัวหลุด เรียก